ครับมาดูกันครับ นี่นะครับพี่น้อง อาจจะเคยเจอตามไร่ตามนานะครับจะเยอะมากนะครับหญ้าอันนี้นะครับ ภาษาไทยภาษากลางภาษาท้องถิ่นบางพื้นที่นะครับภาษาสากลก็ว่าได้นะครับเขาจะเรียก อันนี้ว่าหญ้าบัวนะครับแต่แถวเขตบ้านผมภาคอีสานจะเรียกหญ้าสันหญ้าขี้กากนะครับ อันนี้เขาเรียกต้นขี้กากนี่ครับลำต้นของเขาจะมีต้นสีเขียวนะครับเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะครับ จะมีสีเขียวออกอย่างนี้นะครับลำต้นอ่อนนะครับแต่เป็นลำต้นแก่จะออกสีน้ำตาลนะครับนี่คือป่าของเขานะครับเห็นไหมครับ จะอยู่เป็นป่าตามไร่ตามนานะครับส่วนมาก คนอีสานเขาจะไม่นิยมให้อยู่ตามไร่ตามนานะครับเพราะว่ามันจะ ทำให้ข้าวผลผลิตไม่ดีนะครับ เพราะ หญ้าสันกาดเพราะหญ้าบัว เป็นศัตรูข้าวชั้นดีเลยนะครับอันนี้นะครับนี่คือลำต้นของเขานะครับนี่เงานะครับ เขามีหัวนะครับอย่าลืมนะครับ หญ้าบัวจะมีหัวนะครับ ใบแก่ของเขาจะออกสีนี้นะครับ เขาจะคล้ายคลึงกับ ข้าวมากเลยนะครับใบของเขานะครับนี่และก้านแก่ของเขาก็จะออกสีม่วงเข้มนะครับ หรือว่าเลือดหมูเข้มก็ได้นะครับน้ำตาลเข้มนะครับ นี่คือต้นแห้งของเขา ดอกของเขานะครับจะสีเหลืองนะครับอย่าลืมนะครับว่าดอกของต้นขี้กากจะสีเหลืองนะครับสวยนะครับ แถวภาคอื่นๆนะครับในต่างประเทศบ้างนะครับเขานำเมล็ดไปเพาะพันธุ์นะครับ ไปเพาะพันธุ์ในต่างประเทศนะครับเพราะ ดอกของเขาเป็นไม้ประดับอย่างสวยงามได้นะครับไปปลูกเป็นสวน ท่องเที่ยวได้นะครับในต่างประเทศเขาจะนำต้นเมล็ดของต้นขี้กากนี่แหละครับไปเพาะพันธุ์เพื่อเป็น ไม้ประดับในสวนนะครับนี่นะครับเวลาออกดอกจะสวยมากนะครับ เป็นสวนเลยครับในตามไร่ตามนานะครับชาวนาในภาคอีสานของเรา จะไม่นิยมให้อยู่ในนานะครับมาดูสรรพคุณของเขากันบ้างนะครับ ใช้รากของเขานะครับ ตำให้ละเอียดนะครับรากของเขาตำใส่ข้าวเหนียวนะครับให้ละเอียดนะครับเอามาโพะตรง บาดแผลตนคนที่เป็นขี้กากนะครับใครที่เป็นกลากเกลื่อนนะครับใช้ต้นขี้กากนี่แหละครับใช้หัวของเขานะครับมาตำผสมกับข้าวเหนียวแล้วมาทาบริเวณที่เป็นขี้กากนะครับอันนี้ส่วนสรรพคุณหลักของ ต้นขี้กากนะครับ ส่วน สรรพคุณอื่นๆนะครับเด่นในทางสรรพคุณอื่นๆสรรพคุณอื่นนะครับคือใช้ หญ้าขี้กากนะครับผสมกับหญ้าซันกาดและ ต้นคามนะครับ ผสมแล้วก็ไปต้มน้ำดื่มนะครับเพื่อเป็นยาบำรุงกำลังนะครับ นี่คือเป็นยาบำรุงกำลังชั้นดีนะครับแต่ในส่วนของหลักๆของเขาคือต้นขี้กากนี้จะใช้รักษาโรคกากเกลื้อนนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชนะครับถ้าพี่น้องคิดว่ามันโอเคมันมีความรู้นะครับสำหรับช่องนี้ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับสาระเรื่องพืชนะครับขอบคุณครับ